โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเกม Gangstar Vegas นะครับผมตอนนี้ผม ยังไงอะเนี่ยผมขับรถเล่นตามปกตินะครับผม ให้ดูจากคลิปก็น่าจะรู้แหละตอนนี้ตอนแรกผมอัดไว้ว่าจะลองเครื่องเนี่ย พอผมมาถึงตรงนี้แหละขนลุกเลยครับ มันอาจเล่นตอนกลางวันนะ เนี่ยดูดูแล้วคุณลองฟังเสียงคอยดูฟัง นี่ผมนี่รีบขึ้นรถเลยผมไม่ได้ตอนนั้นผมไม่ได้เปิดไมค์พูดไง ผมแค่ว่าจะรีวิวรถลง YouTube เล่นๆนะ ไม่มีอะไรทำตอนนั้นอะ เออ เนี่ยประมาณเนี้ย ดู เนี่ยก็ยังเดินเนี่ยคนจะเดินสำรวจรถให้ดูเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ย ขอดูมันมีช่วงหนึ่งที่ผมได้ยินเสียงแล้วผมไม่อยากวิ่งเลยเนี่ยช่วงนี้แหละ ผมรีบกดปุ่มขึ้นรถแบบรัวๆเลยอะคือมันหลอนจริงเว้ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไรแต่มันน่ากลัวมาก ผมกดขึ้นรถแล้วผมขี่หนีอย่างไวอันนี้ผมค่อยมาอัดเอาตอน ถ่ายคลิปเสร็จครับ อันนี้มันคลิปตั้งนานแล้วแหละแต่ผมยังไม่มีเวลาทำเนี่ย ผมรีบขี่หนีมาโคตรเร็วเลย เอาทำไมคลิปค้างอะ โอเค ตอนนี้ผมซื้อที่อัพรถอะเพื่อที่ขี่หนีให้ไวที่สุด คือมันเป็นคล้ายเสียงกระท่อมสั่นอะ ทุกคน ลองไปที่ location นี้ดูนะครับ โอเคก็มีเพียงเท่านี้นะครับ